โอเคครับ record เรียบร้อย วันนี้วันที่ 25 วันนี้วันที่ 25 นะครับ สิงหาคม แต่ก่อนที่ท่านจะทำแบบฝึกหัดออนไลน์ได้รู้ไหมท่านต้องมีอะไรก่อนอยู่ๆท่านไปทำไม่ได้หรอกท่านต้องมีเว็บไซต์ก่อนเพราะว่า ระบบ ทดสอบออนไลน์เนี่ยมันจะต้องไปวางไว้ตรงเว็บไซต์เรามันต้องมีที่อยู่เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มเว็บไซต์เป็นแพลตฟอร์มคือก่อนที่เราจะพัฒนาอะไร เพิ่มเนี่ยเราต้องมีแพลตฟอร์มก่อนเข้าใจไหม สมมุติว่าท่านจะพัฒนาประเทศให้มันเจริญท่านต้องทำอะไรก่อน ท่านจะต้องมีถนนดี น้ำประปาดีไฟฟ้าดีโรงพยาบาลดีสถานให้การศึกษาดี ภาษาอังกฤษเรียกว่า infrastructure โครงสร้างพื้นฐานต้องดี พัฒนาได้เร็วเขาเรียกว่าแพลตฟอร์ม พื้นฐานท่านจะพัฒนาอะไรต่อไปจะทำเว็บแอปพลิเคชันจะทำแบบทดสอบออนไลน์ถ้าต้องมีเว็บก่อนเพราะเว็บมันคือฐาน ถ้าเป็นพระก็คือมีกรรมฐานนะมีฐานก่อนท่านจะพัฒนาแต่ถ้าไม่มีฐานท่านก็ไปยากนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน นั้นต่อไปท่านไม่ได้จบแค่นี้ท่านขยันนะ ถ้าก็เรียนการทดสอบออนไลน์ต่อไปก็ทำเว็บขายของเว็บแอปพลิเคชันระบบโอ้มีอะไรทำเยอะแยะครับ นั่งเรียบร้อย นี่ ผมไม่ได้สอนแค่นี้เพราะผมมาเพื่อสิ่งนี้ ถ้าผมจะไปสอนหนังสือที่อื่นก็ได้ครับที่ส่วนกลาง เป็นเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ก็ได้เลยที่มหาจุฬาบางน้อยน่ะแต่ผมไม่ไปครับ ผมเลือกมานี่ครับ เพราะว่าผมมาที่นี่ ผมก็จะได้โตไง ที่อื่นคนเก่งเยอะแล้วนะ คนเก่งเยอะแล้วครับ เราก็ไม่ค่อยมีแสงแต่ถ้าเราไปอยู่ในที่คนไม่ค่อยเก่งอ่ะเราก็จะแสงเยอะใช่ไหม เราต้องอยู่ให้มันเป็นนะ เห็นไหมอยู่ให้มันเป็น นั่นก็ขยันผมนี่ ภาษาเอ่ยคอมพิวเตอร์เอ่ยผมไม่รอให้ใครมาสอนผมนะผมเรียนรู้ของผมด้วย เรียนจากที่อื่นด้วยเรียนรู้ตลอดครับ และผมเรียนรู้อย่างนี้มา20 กว่าปีแล้วผมไม่ใช่เพิ่งมาทำนะ แต่ท่านค่อยๆเป็นค่อยไป AI ก็สำคัญเดี๋ยวนี้นะAI สำคัญมากคนไหนไม่ใช้ ไม่เรียนรู้ที่จะใช้ด้วย ไปไม่ทันเขาละครับ ต่อไปเราต้องเตรียมตัวไว้ต่อไปเรียนปริญญาตรีจบอาจารย์ก็เรียนปริญญาโทใช่ไหมครับ ใครจะไปรู้ว่าวันหน้าเราจะต้องเรียนอะไรเพิ่มไม่รู้เตรียมไว้ครับเตรียมให้มันพร้อม เทศสอนญาติสอนโยม สอนทั้งขึ้นธรรมาสน์เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขึ้นธรรมาสน์ก็เทศได้ ใช่ไหม ครับ แล้วโปรแกรม OBS ใช้เป็นหรือยัง ผมใช้ทุกวัน ฮะรู้จัก ต่อไปก็ทำสื่อการสอน ทำสื่อการสอน OBS ที่ผมทำทุกวันอ่ะเคยเปิดดูว่าที่ผมสอนเด็กอ่ะเปิดดูบ้างป่ะ OBS นั่นแหละโปรแกรม OBS นะ ใช้ให้มันเป็น เราต้องเก่งกับญาติโยมมาถ้าไม่เก่งกับเขาแล้วจะไปสอนอะไรเขาได้ ผมนี่ไม่ยอมเด็ดขาดไม่ยอมให้ใครไม่ยอมให้โยมมาเก่งกว่าผมมากไม่ได้เลยผมไม่ยอมเด็ดขาด เอาถ้าเขาเก่งกว่าเราอะ แล้วเราจะไปสอนอะไรเขาอะ หรือเราจะหน้าด้านสอนเขา ได้ไหมไม่ได้เราต้องเก่งกว่าที่ ต้องรู้ตัวเราต้องเก่งกว่าเขา ผมโพสทุกครั้งผมทำอะไร ให้ญาติโยมเห็นว่าผมไม่ได้อยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวนี้บิณฑบาตก็ต้องโพสให้เขารู้ว่าบิณฑบาตแล้วนะ เตรียมมาใส่บาตร <laughs> ก็จะไหมเตรียมมาใส่บาตร อ่ะใครจะถ่าย ท่านอาคมก็ได้อ่ะท่านอาคมถ่ายอ่ะ มีอะไรถามไหมช่วงนี้เจอไหมซับลาเทคเจอไหม เจอแล้วใช่ไหมหน้าตาเป็นยังไง
คนนั้นยังไม่เจอครับ
ฮะ
คนนั้นยังไม่หาเลยหา
เข้าเน็ตไม่ได้เหรอ
ครับได้คง
ไม่เป็นไรแต่รู้แล้วนะว่ามันมีจริงมันมีอยู่จริง นั้นเวลาท่านดาวน์โหลดสำหรับ Windows นะมันจะมี Mac มี Windows นะ ระบบปฏิบัติการมันมี ในโลกนี้ ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์มี1 Windows ใช้เยอะสุด 90% ทั่วโลก มี Mac มี Linux อีกหนึ่งผมจำไม่ได้มันมี4ระบบในโลกนี้ ท่านเอาที่เขาใช้เยอะที่สุดก็โอเคละ Windows นะ ที่อเมริกาเขาจะใช้ Mac เยอะครับนะ Mac เยอะนะบ้านเราก็มีแต่ Windows เพราะ อะไรก็ใช้ไปเถอะให้มันใช้มันเป็นน่ะนะ โอเคเนาะ มีอะไรถามไหมจะเข้าเรื่องแล้ววันนี้อยากเรียนเรื่องอะไรเรียนต่อใช่ไหม เรียนต่อไหมอันนี้เข้าได้ยัง ยังไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะอะไร Word ใช้ไม่ได้เหรอ
Word ใช้ไม่ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ลงให้ อาจารย์ลงให้เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง เนาะไม่เป็นไรดูเพื่อนไปก่อน เราต้องจำไว้ วันนี้เราเรียนรู้ วันหน้าเราต้องเป็นครูสอนผู้อื่นเขา อย่าเรียนรู้แค่เป็นแค่นักเรียนต้องพัฒนาตนเองขึ้นเป็น ผู้ถ่ายทอดในอนาคต การที่เราจะเป็นผู้ถ่ายทอด ในอนาคตได้การจะเป็นครูได้เนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดครับ เพราะเทคโนโลยีนี้เปลี่ยนทุกวันครับ AI เปลี่ยนทุกวันคอมพิวเตอร์ก็เปลี่ยนทุกวันโปรแกรมมันปรับปรุงพัฒนาตลอดนั้นคนไหนเรียนด้านคอมพิวเตอร์ ท่านจะต้อง กระตือรือร้นตลอดเพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกวันใช่ไหม AI เมื่อวานกับวันนี้คนละเรื่องเลยครับ เพราะเขาแข่งกันพัฒนาถ้าเขาไม่แข่งกันเขาไม่พัฒนาก็จะไม่มีใครไปใช้ของเขาไงนะเหมือนกันเราก็เหมือนกัน เรา เอาเทคโนโลยีนี่มารับใช้ศาสนาเอาเทคโนโลยีมาพัฒนาการศึกษาเอาเทคโนโลยีมาพัฒนาตนเองเอาเทคโนโลยีมาทำสื่อการสอนทุกอย่างครับนะวัดเรามีเว็บไซต์ญาติโยมเข้ามาดูเวลาไหนก็ได้ใช่ไหมมี Facebook ไม่พอมีเว็บไซต์ เขาจะมาฟังเทศอัดเทศเข้าไปใน Facebook ใน YouTube ทำเข้าไป นะทำหลายๆทาง ครับต้องเป็นคนพัฒนาตัวเองอย่าไปนั่งหลับตาอย่างเดียวจะท่านจะหลับตาก็หลับตาผมก็ไม่ว่าหรอกผมก็หลับเหมือนกัน แต่ผมจะไม่ อยู่นิ่งๆใช่ไหม เรียนรู้ทั้งทางโลกทางธรรมเอาเทคโนโลยีมารับใช้พระศาสนาเอาเทคโนโลยีมาพัฒนาปรับปรุงเราต่อไปเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยเขียนเว็บไซต์เสร็จปุ๊บต่อไปก็เรียนเว็บแอปพลิเคชัน เรียนเรื่องต้นเบื้องต้นเราเรียนเว็บธรรมดาก่อนเว็บธรรมดาก็คือเว็บทั่วๆไปที่เข้ามาดูได้เฉยๆเข้ามาดูข้อมูลได้เฉย ต่อไปเราก็จะพัฒนาจากเว็บทั่วๆไปเว็บธรรมดาเนี่ยมาขึ้นมาเป็นเว็บแอปเว็บแอปก็คือเว็บที่เว็บแอปพลิเคชันคือเว็บที่สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลได้ เข้าไปสมัครได้ เข้าไปคอมเมนต์ได้ เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเว็บนั้นได้เราเรียกเว็บแอปพลิเคชันเว็บขายของทั้งหลายเป็นเว็บแอปครับ ใช่ไหมท่านต้องทำต่อ ท่านเว็บขายของเราไม่ขายเองก็ไม่เป็นไรเราก็สอนลูกศิษย์ขายให้เขาต้องมีวิชาทำมาหากินเราอย่าไปสอนแต่วิชาการเราจะต้องสอนให้เขารู้จักมีวิชา ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองด้วยครับนะ เราก็เป็นอาจารย์เราก็จะได้ไม่อดอยากไง สอนแต่วิชาการอดอยาก สอนวิชาชีพทำมาหากินด้วยเข้าใจปะ ต้องเป็นนะวันนี้เรียนเรื่องอะไรต่อเลยใช่ไหม ต่อไหม ต่อเลยไหม ภาษาอังกฤษถ้าภาษาอังกฤษท่านเก่งนะโอ้โหถ้าเรียนคอมสบายเลยเพราะ ภาษาคอมมันมีแต่ภาษาอังกฤษโค้ดมันก็มีแต่ภาษาอังกฤษ ถ้าท่านรู้ภาษาอังกฤษท่านได้เปรียบไหมได้เปรียบ AI ท่านก็ต้องเรียนรู้การใช้งานเพราะอาจารย์ได้โค้ดมาจาก AI เยอะเลยอ่ะวันนี้เรียนต่อเลยเอาท่านอาคมมา ไม่มีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งเนาะมานั่งด้วยกันอันนี้เราเปิดค้างทิ้งไว้เนี่ย อ่ะแต่เสียงผมเข้าวิดีโอแล้วอ่ะมา เรียนเรื่องอะไรวันนี้ เอาเครื่องนี้เนาะ มันเอาทุกเครื่องไม่ได้ แล้ว คืออย่างนี้ครับถ้าเราไปฝึกนะเราจะมีคำถามเรื่อยๆไม่เอามือถือผมถ่ายด้วย มีคือถ้าท่านไม่ฝึกอ่ะท่านไม่มีอะไรถาม ก็เหมือนท่านไปเรียนหนังสือวิชาไหนก็แล้วแต่ถ้าท่านอ่านไปล่วงหน้าท่านจะมีคำถามครับ มันมีเรื่องที่จะถามแต่ถ้าท่านไม่ได้ฝึก ไม่ได้ไปลองทำดูอ่ะ คือมันไม่ได้เจอปัญหาไง คำถามมันเกิดขึ้นจากปัญหาไงเจอปุ๊บอาจารย์ผมทำต่อไม่ได้ครับอย่างเงี้ย อ่ะเปิดขึ้นมาหมดหรือยัง สตาร์ทได้ยัง สตาร์ทแล้วใช่ไหม อ้าวคลิกอาจารย์ดูทีละอันดิคลิก home ก่อน คลิกสิทำไมมันช้าจัง มาแล้วคลิกปุ๊บตรงมาตรงปั๊บต่อไปทีละตัวตรงปั๊บนะอันนี้คือโครงสร้างมันต่อไป โอเค ไปเรื่อยๆท่านก็เลื่อนลงเลื่อนลง เนี่ยเครื่องท่านก็ใช้ได้อยู่สเปคไม่สูงก็ใช้ได้อยู่นะมีเงินก็ซื้ออันใหม่ โอเคได้แล้วอ่ะ ท่านอยากจะทำอะไรถามผม อยากทำอะไร
ก็จะเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไรครับ
ป้ายตัวนี้
เปลี่ยนป้าย ถ้าทำมายัง ถ้าท่านจะเปลี่ยนป้าย ท่านก็ต้อง เอารูปที่ท่านจะเปลี่ยนน่ะ เป็น JPEG นามสกุล JPEG ไปไว้ที่ htdoc อ่ะเปิด htdoc มาได้ C มันอยู่ในได้ C อย่างเดียว ไหน งานของท่านอ่ะ XAMPP เข้าไปใน XAMPP อ่ะ htdoc อ่ะนั่นแหละอ่ะแล้วก็อันนั้นนะเว็บวัดของท่านอ่ะ double click เข้าไป โอเค ท่านเอารูปก๊อปปี้แล้วมาวางไว้นี่ท่านไม่ต้องลบก็ได้อันเก่าเอาไว้ใช้ชั่วคราว ทำไว้ยังอ่ะไปทำหรือยัง banner อาจารย์บอกให้ทำยัง ท่านไม่ต้องลบอันเก่าก็ได้ ใช่ไหมท่านก็เพียงแค่ว่าเอาภาพ ที่ท่านแต่งเสร็จนะไปวางในไฟล์นั้น แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ชื่ออะไรก็ได้ที่มันสื่อความหมายนะ banner new ก็ได้ banner อันใหม่อย่างเงี้ยแล้วถ้าก็ไปเปลี่ยนโค้ด ให้โค้ดมันตรงกันกับชื่อไฟล์มันก็จะดึงมาโชว์ครับ ยังไม่ได้ทำใช่ไหม banner อะไรท่านไปทำเองก็แล้วกัน เราลองทำเนาะอ่ะวันนี้ผมจะสอนต่อตามเนื้อหา